สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเมื่อนี้กสิพาเลาะสวนอีกแล้วนะพี่น้อง เลาะบงหมากทุเรียนคือเก่าพี่น้องเอ้ยบงแน่พวเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่หมากเฮากระบุงกับตานี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮาทำงานสวนเรียนก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันก็พาแต่เลาะสวนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปทางใดเนาะ พี่น้องไอ้ช่วงนี้นะบ่ได้คอยว่างบ่ได้คอยไปทางไหนเพราะว่าเฮาอยู่แต่กับหัวกับสวนเนาะ สิบ่อยู่จังไดพี่น้องมึงได้หมากทุเรียนนะ นี่หมากทุเรียนนะ หมากบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เฮาก็ต้องไป โยงงาไว้ไปเต้าลูกไว้อันนี้เพิ่นเอิ้นเต้าลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อที่เฮาผูกเชือกไว้นี่เพิ่นเอิ้นเต้าหรือว่าเว้าภาษาบ้านเฮากะ เพิ่นผูกไว้พี่น้องยันขวัญมันหัก หรือว่ายันเพิ่นเอิ้นหยังภาษาบ้านเพิ่นกะขั้วมันพี่น้องเพิ่นเอิ้นขั้วมันยันขั้วมันยันขั้วมันขาดเพิ่นว่า อันนี้กะเฮาเอิ้นยันขวัญมันหักพี่น้องเพราะว่าเพราะมันหมากใหญ่พี่น้องเอ้ยหมากทุเรียนมันหมากใหญ่หมากเฮากระบุงกระตานี่ เบิ่งเอา <laughs> มันก็ผู้ลื่นหัวเขาตั้งหลายเท่าเนาะพี่น้อง บาดที่นี่กะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องคือลูกน้อยขึ้นในบอนเทิงหัวนี่กะ บอนเทิงหัวนี่เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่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 ลูกนี่ กะบ่ได้ผูกพี่น้องเพราะว่าลูกน้อยลูกผู้ดีงามอันนี้ อันนั้นมันลูกใหญ่เกินพี่น้องลูกใหญ่เกินแล้วก็เลยผูกไว้ ยานมันหักลงพี่น้องหรือว่ายานขวัญมันหลีหรือยานขวัญมันหักประมาณนี้แหละพี่น้อง กับบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันก็พาเลาะหัวเลาะสวนอยู่พี่สิแหล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาทำงานสวนเนาะพุ่นแล้วพี่น้องจนได้ขายเบิดพุ่นแล้วเลาะต้นเลาะสวนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยจังสิได้ไปเที่ยวหันมานี่เนาะไปหาอยู่หากินลงทะลงทะเลพุ่นแล้วพี่น้องยามบ่มีหมากทุเรียนเฮาก็ไปได้พี่น้องหลังจากในว่าฝนตกเฮาก็บ่ได้เปิดน้ำเฮาก็ไปหาอยู่หากินลงทะลงทะเลได้พี่น้องมาหาสอนกุ้งสอนชิวเนาะ แต่ช่วงนี้ไปบ่ได้พี่น้องไล่ไปเลย ไอ้ที่เห็นอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อที่เห็นอยู่นี่ ก็สิอยู่ประมาณสิ้นเดือนนี้หรือว่ากลางๆเดือนนี้ก็สิมีไปอยู่ดอกพี่น้องก็สิมีขายอยู่ เพราะว่าลูกมันก็เริ่มเขาซีหรือว่าลูกลูกก็เริ่มแก่แล้วพี่น้อง คือแบบสีได้พี่น้องอันทำงานสวนทุเรียนนะถ้าลูกมันเขาซีหรือว่าลูกมันสีแก่ๆแน่เลยก็ เอาไปได้พี่น้องบัดทีนี้เพิ่นก็ถอดไปน้ำเนาะเพิ่นสิว่าหัวดอกหรือว่าต้นดอกไปซีนะพี่น้องเพิ่นก็สิเอาไปก่อน หรือว่าว่าง่ายๆว่ามา ลูกได้ออกก่อน หรือว่าลูกได้เป็นก่อนไปซีนี่พี่น้องเพิ่นก็เลยถอดออกไปก่อนมันได้สิให้เบิ่งเต็มๆจอเด้อพี่น้องอยู่ประมาณนี้พี่น้องนี่สิพาเบิ่งใกล้ๆเนาะสิให้เบิ่งเต็มๆจอเลยพี่น้อง แต่ว่าลูกนี่นะ ลูกนี่นะมันมันน้อยพี่น้องลูกน้อยแล้วก็บ่ได้ผูกพี่น้อง แต่ก็ลูกใหญ่เกินเราก็ต้องผูกไว้พี่น้องเอ้ย เราก็ต้องผูกไว้เนาะ ให้ยันขวัญมันฮักพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้ขายเลยพี่น้องกลางๆเดือนนี้นะสิมีถอดไปนำพี่น้องสิพาไปเบิ่งหลายๆต้นเด้อพี่น้องเด้อสิพาเบิ่งอีกต้นต้นใดก็สิพาเบิ่งเบิ่งนั่นแหละเพราะว่าเป็นเบิดทุกต้นนั่นแหละพี่น้อง ออกเบิดทุกต้นโลดพี่น้องแต่ละต้นนำบ่ได้เว้าขี้โมบ่ได้เว้าขี้โคยว่าว่าออกเบิดทุกต้นก็คือทุกต้นเลยพี่น้องเบิ่งนี่ฮะเห็นบ่ หมากเข้ากับบงกระตานี่อันนี้ก็น่าจะได้ไปคือกันพี่น้องอันนี้นะกลางกลางเดือนนี้นะเพราะว่าเริ่มเข้าสีไปแล้วเนาะเห็นบ่พี่น้องหมากทุเรียนนะต้นนี้บ่ได้ใหญ่พอหาได้ได้พี่น้องหากได้อยู่วังจักลูกพี่น้องเจ้าว่าได้ฮอตสามสิบสี่สิบพุ่นเนาะพี่น้องต้นนี้ก็ได้สิให้เบิ่งตามเนื้อที่เด้อพี่น้องวันนี้ ตามเนื้อที่หรือว่าตามตามใต้ดินพี่น้องเห็นบ่พี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้ได้พี่น้องสวนทุเรียนนะให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆเนาะเพราะว่าค่อยตัดหญ้ายังบ่แล้วฝนตกมาก่อนพี่น้องนี่ฝั่งนี้แถวนี้ยังบ่แล้วพี่น้องแถวนี้แถวนี้ยังบ่แล้วเนาะเห็นบ่พี่น้องก็สิไปรอบๆไปสิพี่น้องลำต้นก็บ่ได้สูงได้พี่น้องเอ้ยต้นก็บ่ได้สูงเนาะต้นก็บ่ได้สูงพอเฮาได้พอดีงามพี่น้องเอ้ยพอดีฉีดยาง่ายพอดีฉีดยาง่ายพ่นยาง่ายมีทุกต้นอะไรพี่น้องค่ะต้นหนึ่งกับแปดสิบเก้าสิบแล้วแต่เขาเอาเมียนแล้วแต่เขาสิเอาเมียนพี่น้องแล้วแต่เนาะเอาเมียนลายก็บ่ได้ได้พี่น้องแล้วมันกระถีบกันลงหรือว่า มันสะบัดกันลงได้พี่น้องเห็นปะต้นนั้นก็ได้อันนี้ให้เบิ่งไกลๆเด้อนี่ให้เบิ่งไกลๆก็ได้เอาเห็นบ่พี่น้องค่ะเบิ่งงามพี่น้องเอ้ยโอ้หมากทุเรียนนะแต่ละกกแต่ละต้นก็บ่ได้ให้ว่ายังว่าอยู่แต่ละต้นนะมีเบิดชุกกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าขี้โม้บ่ได้ว่าขี้คุยได้พี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อบาดนี้ใส่เบิ่งซ้ำ